สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Politic World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้เองเนี่ยนะครับผมก็จะมาพูดกันถึงการต่อสู้ในบักมุตต่อก็แล้วกันนะครับณตอนนี้เองเนี่ยการต่อสู้ดุเดือดมากๆ และบักมุตใกล้จะแตกสุดๆแล้ว จากการที่กองทัพรัสเซียเนี่ยถาโถมกำลังกันเข้ามาอย่างเยอะมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะกองกำลังทหารรับจ้างของกลุ่มวากเนอร์นั่นเอง ทางทหารยูเครนเนี่ยมียุทโธปกรณ์สู้นะ แต่จำนวนคนเนี่ยโหมันเทียบกันไม่ได้จริงๆนะครับผมทำให้ตอนนี้ก็กำลังล่นถอยกันมาหลายจุดมากๆเลย มีการอพยพชาวบ้าน มีการทำอะไรกันตอนนี้ณตอนนี้ที่ผมพูดอยู่เลยนะ แบบวินาทีนี้เองเนี่ยเขาก็ยังสู้กันอยู่ยังพยายามอพยพจากเมืองอยู่เลย คือมันดุเดือดจริงๆนะครับ ที่นี้เองเนี่ยจุดที่น่าสนใจก็คือ แม้ว่าในตอนนี้เนี่ยหลายๆจุดนะครับผมจะตกอยู่ในมือของทางกองกำลังฝั่งรัสเซียไปแล้วถูกไหมแต่ก็ยังมีอีกหลายจุดนะครับที่ทหารยูเครนเนี่ยยังคงยืนหยัดต่อสู้ บ้างก็สู้จนตัวตาย บ้างก็สู้จนแบบไม่ไหวจริงๆถึงต้องหนีออกมา แต่วันนี้เองเนี่ยจะมาเล่าถึงวีรกรรมของกลุ่มทหารยูเครนกลุ่มหนึ่งที่ถูกรายงานกันออกมา จากการต่อสู้ในบักมุตนะครับผมจนถูกเรียกว่าเป็นแบบทหารสปาร์ตันเลยก็ได้เป็นสปาร์ตันแห่งยูเครนเลยครับแต่อันเนี้ยบอกไว้ก่อนเดี๋ยวเผื่อหลายๆคนเข้าใจผิดหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินชื่อกองทหารสปาร์ตามานะครับตรงนี้เองจริงๆอ่ะมีกองทหารนี้จริงๆในยุคปัจจุบันนะเป็นกองทหารของทางฝั่งรัสเซียนะครับผมที่ถูกก่อตั้งขึ้นมาเนี่ย active มาตั้งแต่ช่วงแบบปี สองพันสิบสี่ จนถึงปัจจุบัน แต่โอเค มันไม่ได้เป็นเกี่ยวอะไรกับยูเครนอันนี้นะครับผมอันนี้คือเขาเอามาเปรียบเทียบกับทหารกล้า ที่แบบว่าต่อสู้ด้วยจำนวนเพียงน้อยนิดกับกองกำลังฝั่งรัสเซียที่มากันเยอะมากๆเลย ก็เลยเปรียบเทียบเหมือนกับนักรบสปาร์ตันในสมัยโบราณเนาะที่แบบสามร้อยขุนศึกยืนสู้กับแบบกองกำลังเปอร์เซียจำนวนมากมายมหาศาลโอเคอันนี้บอกให้เคลียร์เคลียร์กันก่อน ที่นี่เองเนี่ยนะครับกลุ่มทหารยูเครนกลุ่มนี้เนี่ยก็ต้องแบบต่อสู้กับกลุ่มวากเนอร์ที่ส่งทหารกันมาเป็นร้อยๆคนนะครับตัวของพวกเขาเองเนี่ยมีอยู่ประมาณแค่ สามสิบ คนเท่านั้นเอง แล้วก็ตั้งอยู่ในฐานที่มั่นที่ตั้งกันแบบเหนียวแน่นมากๆเลย โดยปืนเนี่ยทหารแต่ละคนเนี่ยหยิบปืนกันมาคนละ สองสาม อันน่ะยิงเสร็จปุ๊บต้องเปลี่ยนยิงเสร็จปุ๊บต้องเปลี่ยนทันที คือยิงกันแบบกระสุนกระจุยกระจายหมดเลย มีอะไรยิงให้หมดเลยครับ ภาพที่เห็นเนี่ยเหมือนกับยิงฝูงซอมบี้อ่ะเพราะว่าทหารของยูเครนเนี่ยมี ยี่สิบ ถูกป่ะไอ้ฝั่งรัสเซียแม่งมาเป็นร้อยอ่ะส่งมาเรื่อยๆไม่หยุดไม่หย่อน ยิงกัน สิบ ชั่วโมงนะครับผมทหารยูเครนเนี่ยถ้ามีแค่แบบ สามสิบ คนนะแน่นอนมันต้านไม่ไหวหรอกเป็นร้อยคนอาจจะฆ่าได้เป็นร้อยเหมือนกัน แต่มันอาจจะไม่ไหวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยพวกเขาโชคดีมากๆครับที่พวกเขายืนหยัดได้อย่างห้าวหาญแล้วก็ใช้อาวุธจำนวนมากมายมหาศาลในการประเคนต่อสู้กับกลุ่มวากเนอร์แต่อันนี้ก็จะไม่ mention ไม่ได้เลยว่าการที่พวกเขายืนหยัดและรอดมาได้เนี่ยนะครับมันไม่ได้แค่พวกเขามีอาวุธเยอะ หรือว่าฐานที่มั่นดี แต่พวกเขาเองเนี่ยนะครับผมก็ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยปืนใหญ่ต่างๆเนี่ยมาคอยช่วยยิงสนับสนุนให้เขาไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่ปืนครกเนี่ยนะครับก็ช่วยทำให้สามารถจัดการทหารวากเนอร์ได้เป็นหลักร้อยเลยนะครับผมก็ถือได้ว่าเป็นวีรกรรมที่ห้าวหาญมากๆและหลายๆคนเนี่ยก็เล่ากันมาเลยว่านี่แหละคือตำนานบทใหม่แห่งสงครามและหลังจากจบสงครามหรือว่าหลังจากที่เวลาผ่านไป เดี๋ยวเรื่องราวของกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยก็คงจะถูกเล่ากันมาในฐานะสปาร์ตันแห่งบักมุดนะครับที่สามารถยืนหยัดต่อสู้กับกองทัพหลายร้อยคนด้วยจำนวนเพียง สามสิบ เท่านั้น และนอกจากนี้เองเนี่ยหลายๆคนอาจจะสงสัยว่า แล้วพวกเขารอดตายกันมาได้ยังไงเนี่ยในเมื่อแบบโอ้โหส่งมาเป็นร้อยขนาดนั้น ตัวของทหารยูเครนเนี่ยก็ได้บอกว่าตัวของเขารู้สึกว่าเขาโชคดี เพราะว่าเขาเนี่ยก็ซัดพวกแบบวากเนอร์จนแบบไม่เหลือจะอะไรให้ซัดแล้วอะถูกไหมยิงจนกระสุนหมดแล้วอะปาระเบิดไปก็หมดแล้วคือไม่มีอะไรแล้วถ้ามาอีกเนี่ยคือเขาตายแน่ๆแต่กลายเป็นว่าโชคดีครับที่ในตอนจบเนี่ยจู่ๆทหารวากเนอร์ก็เหมือนตัดสินใจที่จะถอยทัพไปแล้วก็ไปทำภารกิจตรงอื่นแทนทำให้เขารอดมาได้ แล้วก็ได้จัดการกับกลุ่มทหารวากเนอร์ไปเป็นจำนวนมากมาย และนี่ก็คงจะถือได้ว่าเป็นเรื่องราวสปาร์ตันแห่งบักมุดเนาะก็เอามาเล่าให้กับทุกคนฟังกัน ยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนกับรายการ Politic World แต่เราก็จะขอเน้นย้ำทุกครั้งว่าฟังข่าวอะไรอย่างเงี้ยในทุกครั้งนะให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเพราะมันอาจจะมันไม่ได้เป็นความจริงหมดเนี่ยมันอาจจะมีการใส่สีตีไข่อะไรลงไปได้นะครับแต่ก็ฟังเอาไว้เนี่ยจากหลายๆฝ่ายอ่ะเราจะได้เห็นภาพมากขึ้นเนาะก็ฝากเรื่องราวนี้เอาไว้ด้วยนะครับหวังว่าทุกคนจะชอบกันยังไงในวันนี้ลาแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Politic World นะครับ